โอเคครับ เราจะมาทดสอบกันในรูปแบบของ Max Brake นะฮะ ใน Atto ทรี นั่นเองจาก BYD ดูซิว่าระยะเบรกเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ด้วยความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ มาขึ้นมาเรื่อยๆครับ เก้าสิบ หนึ่งร้อย ครับ โอ้โห ระยะนี่เมื่อกี้ผมจุ่มเบรกไปแบบเต็มที่นะ กดไปแบบสุดๆเลยนะครับ แต่ว่าในความรู้สึกของผมเนี่ย มันรู้สึกเหมือนว่ามันน่าจะไปที่อีกอะ <laughs> แต่เบรกมันหยุดแค่นี้นะครับ อ้าว ถามทีมงานดีกว่าระยะเบรกอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
สี่สิบสามครับ
สี่สิบสาม นะครับ โอ้โห อันนี้แบบไม่มีคนนั่งนะครับ มาเดี๋ยวเราจะไปรับพี่ๆจาก BYD เอาละครับ เราเรียนเชิญพี่ๆ BYD มาอีกครั้ง สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เราอยู่ในรถ BYD Atto ใช่ไหมฮะ At
แอด
Atto ทรี
ครับผม
ต้อง At ด้วยนะ
แอด
เดี๋ยวเราจะมาลองในรูปแบบของ Max Brake กันนะครับ เมื่อกี้ผมคนเดียวเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบสาม เมตร เดี๋ยวเราเรามาลองดูว่าพอมีพี่ๆ วันนี้เข้ามาถึง สี่ ท่านรวมผมเป็น ห้า คนเลย น้ำหนักน่าจะเพิ่มขึ้นพอสมควรแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า Max Brake ของเราเนี่ยนะฮะระยะจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับพร้อมแล้ว พร้อมไหมครับ พร้อมครับ
พร้อมค่ะ
โอ้โหกล้องในรถว่าเยอะแล้วกล้องข้างหลังเยอะกว่าอีกนะฮะอ่ะเราพร้อมแล้วไปเลยฮะ มาลองดูครับ Atto ทรี ของเรา ความเร็วครับ ค่อยๆไต่มาตอนนี้ เก้าสิบ ครับ หนึ่งร้อย พอดีฮะ โอ้โห หยุดเอาอยู่ แต่ต้องดูครับว่าระยะจะอยู่ที่เท่าไหร่ ทีมงานครับ ระยะเบรกอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
สี่สิบจุดศูนย์ห้า ครับ
สี่สิบจุดศูนย์ห้า นี่คือลงมาจริงครับ เมื่อมีน้ำหนักมากขึ้นเนี่ย ระยะเบรกก็จะลดน้อยลงด้วยน้ำหนักลดนั่นเอง จากตอนแรกเป็น สี่สิบสาม ลดลงมาเหลือ สี่สิบ โอ้โห ระบบเบรกของ BYD เขาเยี่ยมจริงครับ ขอบคุณพี่ๆครับ
ขอบคุณค่ะ
มาครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบนะครับ BYD Atto ทรี นะครับ กับนี่เลย Max Lane Change ของเรา เราจะเริ่มที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงก่อนเลย ดูซิว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง โอ้โห จอถึงขนาดเปลี่ยนมุมเองเลยนะฮะ นี่ผมไม่ได้ไปโดนนะ อ๋อ โดนครับ มันอยู่ตรงพวงมาลัยครับ อ่ะ เรียบร้อยครับ ตัวนี้ช่วงล่างผมว่านุ่มนะฮะ นุ่มอยู่ เดี๋ยวเราต้องลองดูอีกทีในความเร็ว เก้าสิบ ครับ พร้อมแล้ว ไปกันเลย นะครับ เกือบร้อย เก้าสิบ เก้าสิบ โอ้โห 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 เกือบครับ เกือบเข้าได้ฮะ มีระยะอยู่อีกนิดเดียวเท่านั้นนะครับ แน่นอนแหละครับ ด้วยความเร็วขนาดนี้ อย่างที่ทุกคนทราบกันดี มีน้อยคันนะครับ แต่ แปดสิบ เข้าได้ด้วย ฟีลลิ่งแบบนี้ถือว่าตอบโจทย์ในการใช้งานแบบปกติแน่นอน ต้องย้ำทุกครั้งนะครับว่าการทดสอบของเรานะครับใส่แบบจัดเต็ม โดยปกติแล้วนะครับ รูปแบบแบบนี้เนี่ยนะครับจะอยู่กันที่ หกสิบ นะครับกิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ว่าผมว่ามันธรรมดาเกินไป นั้นเราเลยมาทดสอบในความเร็วแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องดราม่ากันบ่อยนะฮะ อ้าวมาเดี๋ยวเราจะไปกันที่โหมดสปอร์ตนะครับ ความเร็ว แปดสิบ และ เก้าสิบ เหมือนเดิม พร้อมแล้ว ไปกันเลยครับ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง BYD ATTO ทรี เอ๊ะ ความเร็วนี่ขึ้นแบบว่า สบายๆเลยฮะ โอ้โห มาเข้าได้ครับ เหมือนเดิมครับ ชิวๆสบายๆ ความรู้สึกคือนุ่มหนึบกว่าเดิมแน่นอน ตอนที่เราขับเนี่ยนะครับ เรามีการขับต่อๆกันหลายรอบนะครับ ก็ว่าก็ต้องอยู่ที่รถครับว่าอุณหภูมิยางมีเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน แต่เราจะลองทดสอบต่อกันไปเลยนะครับ ไม่ต้องพักรถ และเดี๋ยวมาดูกันว่า ความเร็ว เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย เจอบททดสอบนะครับ Max Lane Change ของเราแล้วจะเป็นอย่างไรบ้าง มาดูพร้อมๆกันดีกว่า โอ้ โอ้ ชิลครับ อันนี้ชิลเลย ผมบอกเลยครับว่าอันนี้ชิลกว่าจริงๆนะฮะ มีการลดความเร็วให้แบบสบายๆครับสำหรับตัวรถ เอาละ ต่อไปครับ เดี๋ยวไปเรียนเชิญพี่ๆเขาขึ้นมา ไปกับเราอีกสักรอบดีกว่า มาครับ บททดสอบนะครับกับ Max Lane Change กับพร้อมๆกับพี่ๆนะฮะ ที่ขึ้นมาเป็นคนโดนเชือดอีกสักรอบ ตอนแรกก็ เอ๊ะ อยากขึ้นอยากขึ้นตอนนี้เริ่มเกี่ยงกันนะครับ เรามาลองกันที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงก่อนเลยกับ Max Lane Change โยกไหมครับ นี่ต้องบอกว่าเข้าได้แบบชิวๆ ไม่มีปัญหาเลย เดี๋ยวเราจะลองกันต่ออีกหนึ่งรอบนะฮะ เริ่มชิลแล้วใช่ไหมแบบเจอบททดสอบของเรามาหลายรอบแล้วพี่บอกว่าเริ่มสบายๆแล้ว
ชอบครับชอบ
รอบนี้ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้าง ชิวๆครับ เก้าสิบ
เบรก
นี่เพิ่มมาแค่ สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ความรู้สึกต่างไปเลยนะฮะ
เบรกเขาดีจริงค่ะ
แต่ต้องบอกนะว่าอาการรถเนี่ยจะนิ่ง นะครับ แต่แค่ไม่สามารถเลี้ยวเข้าได้ ในจุดที่เรากำหนดไว้ โอเค ขอบคุณมากๆครับพี่
ขอบคุณค่ะ
จากบททดสอบของเราคงจะตอบโจทย์กับใครหลายคนที่กำลังตัดสินใจกันอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าอยากได้นะฮะ อยากเป็นเจ้าของนะครับ BYD ATTO ทรี นะครับ ก็อย่าลืมมากันที่นี่เลยนะครับ ที่ศูนย์บริการ ออโต้เพียนะฮะ เทพารักษ์นั่นเองนะครับ เขาบอกเลยนะครับ ตอนนี้ทุกรุ่นทุกสีนะครับกับ atto ทรี ตัวนี้เนี่ยนะครับ พร้อมส่งมอบให้กับคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับ มาลองด้วยตัวคุณเองกันก่อนนะครับ แล้วค่อยตัดสินใจว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อยังไงวันนี้ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ กับบททดสอบของเรากับสไตล์ Max ที วี